โค้ดเที่ยวทะเลอย่างรับผิดชอบนะครับ หรือว่าเที่ยวชาย ได้เลยนะครับ เครื่องดื่มนะครับ สามารถได้
เอานี่เหรอ
ไม่ตามที่เขาไปนั่น
นะครับโครงการ เที่ยวทะเลอย่างรับผิดชอบนะครับท่านใดที่เดินทางมาจากทะเล
กรุ๊ปนี้ตั้งใจมาเลยไหม
25 วันครับผม เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าครับ
สมุยนี่ไม่ขาดเลย
ครับผม
ไม่เป็นไร ขึ้นละ
ครับ
เดี๋ยวออกเข้านะมีออกจบค่าเลยนะ
เดี๋ยวไม่มี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว